มูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์เต่าทะเลหาดไม้ขาว และ เจ ดับเบิลยู Marriott Phuket Resort and Spa ขอเชิญร่วมงานวิ่งสนุกอนุรักษ์เต่าทะเลครั้งที่ แปด ร่วมวิ่งมินิมาราธอน วิ่งเพื่อสุขภาพ ชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต วันที่ สาม มิถุนายนนี้ ณ พรุเจสัน หมู่บ้านสวนมะพร้าว ปล่อยตัวเวลา หกนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม ศูนย์ จัดโดยมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์เต่าทะเลหาดไม้ขาว และ เจ ดับเบิลยู Marriott Phuket Resort and Spa สนับสนุนโดย ซิโนแปซิฟิก มูเวนพิกไอศครีม ไทยเบเวอเรจ น้ำดื่มช้าง นกแอร์ เซาเทิร์นมีเดีย เรดิโอทริป แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า Blue Wave เก้าสิบจุดห้า ideatv แปด และภูเก็ตเบสกรุ๊ป